กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ในวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม ประดิษฐ์โมบายพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งค่ะ สอนโดยคุณครูจิดาภาร่าเริงหรือคุณครูเจนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้ค่ะครูเจนจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งศิลปะที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือการประดิษฐ์โมบายพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งค่ะเด็กๆก่อนอื่นเลยนะคะที่เราจะไปดูวิธีการทำเราก็ต้องไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมเลยนะคะ เด็กๆไปดูกันเลย อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ กระดาษ สีไม้ กาว กรรไกร เชือก และหลอดค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมกระดาษ A4 นะคะเด็กๆ และหาของมาวาดวงกลมค่ะครูเจนใช้แก้วนะคะ วาดวงกลมทั้งหมด2วงเลยนะคะเด็กๆโอเค เมื่อวาดเสร็จแล้วก็จะได้วงกลมแบบนี้นะคะเด็กๆ เมื่อวาดเสร็จแล้วเราก็จะระบายสีวงกลมค่ะเด็กๆ ครูเจนจะใช้สีส้มตัดขอบนะคะ ก็จะระบายด้วยสีเหลืองนะคะพระอาทิตย์ของเรา เสร็จอันหนึ่งแล้วนะคะ ก็ระบายต่อเลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เด็กใช้กรรไกรตัดนะคะเรียบร้อยค่ะ คุณครูก็ได้ วงกลมมา2วงแล้วค่ะ เมื่อได้วงกลมนะคะ เด็กๆคุณครูให้เด็กเติมหน้าตาของพระจันทร์ยิ้มแฉ่งเลยนะคะ คุณครูจะเริ่มจากการวาดตานะคะ ครูเจนวาดตาเสร็จแล้วค่ะเด็กๆต่อไปจะเป็นกระดาษสีนะคะ สีส้มนะคะเด็กๆแต่ถ้าใครไม่มีสีส้มเด็กๆก็ใช้กระดาษ A4 แล้วก็ระบายสีส้มลงไปได้นะคะ เด็กตัดให้ประมาณนี้นะคะ ประมาณ1เส้นนะคะ ตัดทั้งหมด6เส้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่แฉกค่ะ เด็กๆดูนะคะว่าอันนี้เป็นรูปหน้านะเด็กๆก็พลิกกลับมาใช้ทำลูกศรไว้ว่าข้างบนนี้คือหันหน้าตรงนะคะ อันนี้เหมือนกันเราดูอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็พลิกกลับมา วาดลูกศรขึ้นไปว่าอันนี้คือหน้าตรงนะคะ หน้าเราจะได้ไม่กลับด้านนะเวลาเราประกบกัน ขั้นตอนต่อไปหยิบกาวค่ะ ทีละอันนะคะเด็กๆทากาวที่ปลายนิดนึง และพับลงมาค่ะ ทำทุกอันเลยนะคะ จนครบ6อัน ทาปลายนิดนึง และพับลงมาค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นกล่องแบบนี้เนาะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆทากาวค่ะ ทากาวให้รอบๆเลย ทาให้ทั่วเลยนะคะเด็กๆเมื่อทาทั่วแล้วให้เด็กใส่แฉกค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆขั้นตอนต่อไป นำเชือกที่เตรียมไว้นะคะ มาแปะลงตรงกลางแบบนี้เลยนะคะให้ตรงกับลูกศรที่เราทำไว้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปทากาวอีกอันนึงค่ะทาให้รอบเลยนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะเด็กๆทาให้ทั่วพอนะลูกนะ มาทากาวเสร็จแล้วเด็กๆพลิกกลับไปค่ะ ประกบค่ะ เด็กๆวางลงให้พอดีนะคะเลยกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะลูกนะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆเมื่อเสร็จแล้วนะลูกคุณครูจะให้เด็กร้อยค่ะหลอด วิธีการทำให้ร้อยง่ายเด็กใช้กาวนะคะ ใช้กาวทาตรงนี้แล้วก็หมุนหมุนนะคะแล้วมันก็จะแข็งเนาะเด็กๆก็จะร้อยง่ายขึ้นนะคะนี่ ถ้าใครมีหลอดใหญ่ก็ใช้หลอดใหญ่นะคะถ้าใครมีหลอดเล็กก็ใช้หลอดเล็กนะคะคุณครูใช้หลอดใหญ่นะคะเด็กๆก็ ร้อยลงไปแบบนี้เลยชุบ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เวลาลมพัดก็จะหมุนแบบนี้เลยนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ขมวดให้นะคะ ขมวดปมเพื่อที่เราจะเอาไปแขวนนะคะตามริมหน้าต่างหรือว่าต้นไม้ก็ได้นะคะเด็กๆลอง ขั้นตอนนี้เราต้องให้ผู้ปกครองช่วยเนาะทำให้เป็นปมแบบนี้นะคะเป็นไงคะเด็กๆประดิษฐ์โมบายพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆลองไปทำดูนะคะและเมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาในห้องเรียนของเราด้วยนะคะให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมผลงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวครูเจนจะไปหาที่แขวนโมบายก่อนนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย